สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้สิ้นสุดการรอคอยกับรถมือเดียวป้ายแดงสวยๆ ที่สุดของ Honda นั่นก็คือ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด ตัว RS ท็อปสุดปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลครับ สีพิเศษด้วยนะครับ คันนี้ราคาเปิดมาสุดถูกเลยนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คุณประหยัดเงินไปเกือบ สามแสน กว่าบาทเพื่อนๆ คุณประหยัดเงินไปเกือบ สามแสน กว่าบาท โอ้โห วันนี้คุณได้รถราคาสุดว้าวนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงสวยใสกริบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว RS นะฮะ ที่ต้องบอกว่าแต่งสวยนะครับ รอบคันมีสเกิร์ตสวยงามล้อแม็กพิเศษนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายภายนอกและภายในเดิมๆทั้งคัน เจ้าของเข้าศูนย์ตลอดดูแลเป็นอย่างดี วันนี้มาเปิดราคาที่ต้องบอกว่าว้าวจริงๆ ในตลาดนะยังพอมีบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ใช่สีนี้ไม่ใช่ตัว RS นะ จะมีอยู่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้คุณได้ RS คุณได้ปี สิบแปด ตัวที่ Minor Change แล้วนะครับ สวยๆ ล้อแม็กใหม่ด้วยนะครับผม คันนี้เลยนะฮะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ต้องรีบแล้วนะครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชาย ใครที่หาความสวยงาม ใครที่หาความทนทาน ใครที่หาความเป็นคลาสสิก และก็ยอดนิยมกับคันนี้เลยนะครับ โอ้โห สุดจริงๆนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ กับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด RS ปี สองพันสิบแปด มือเดียวป้ายแดงครับ เจ้าของดูแลดีที่สุดเลย รถจอดอยู่นนทบุรี ร้านมาตรฐานเซลล์บริการสุดๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้คันนี้ไปรีบเลย รีบมาจองด่วนเลย รีบมาดูรถมา test รถเลย ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้ครับ เรื่องการซื้อขายต่างจังหวัดไม่ใช่เป็นประเด็น การจัดส่งรถไม่ใช่ประเด็นนะครับ ประเด็นคือซื้อทันไหม จองทันไหม พูดคุยเร็วไหม อย่ารอนานนะครับ รีบโทรมาเลย หรือ add ไลน์มาด่วนๆ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า กระซิบนิดหนึ่งครับ คันนี้เพิ่งเข้าเมื่อวานนี้เลยนะครับ อย่ารอช้าครับ รถดีๆแบบนี้เปรียบเทียบดูนะครับ บวกลบคูณหาร คุณเอาเงิน สามแสนห้าหมื่น ที่ประหยัดเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลย แต่คุณได้รถสภาพป้ายแดงไปใช้ในราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รีบเลยนะครับ